สวัสดีครับ ผมปรัชญา Three-en moral รู้ไหมครับ รถกระเช้าคืออะไร และมีกี่ประเภท วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักรถกระเช้าแต่ละประเภทกันนะครับ รถกระเช้านะครับ ตามกฎหมายเนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มของ เครื่องจักรที่ใช้ยกคนขึ้นไปทำงานบนที่สูงนะครับ ซึ่งในวงการก่อสร้างและงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีนิยมใช้กันประมาณ 4 ประเภทนะครับ ก็จะมีประเภทแรกจะเป็น personal lift นะครับ หรือรถกระเช้าส่วนบุคคล ก็จะเป็นรถกระเช้าที่ขึ้นลงในแนวดิ่งเท่านั้นนะครับ ก็จะมีทั้งแบบขับได้ ขับไม่ได้ และก็ขับได้ก็คือ การ ควบคุมนะครับ ควบคุมในการเข็นกับควบคุมในการ ขับ อีกประเภทก็จะเป็นตัวรถกระเช้าขากรรไกรนะครับ หรือบางท่านเรียกว่า X lift นะครับ ด้วยลักษณะของขา รถกระเช้าจะเป็นตัว X นะครับ ตัว X ก็บางท่านก็จะเรียกว่า X lift กันนะครับ ก็ลักษณะการใช้งานก็จะขึ้นลงในแนวดิ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบรรทุก ผู้ใช้งานและก็ อุปกรณ์สัมภาระได้เยอะกว่านะครับ อีกประเภทก็จะเป็น boom lift ครับ boom lift ก็จะเป็นรถกระเช้าที่มีแขนบูมยาวขึ้นมา แล้วก็มีตัวกระเช้าอยู่ที่ปลายของบูมครับ ส่วนประเภทสุดท้ายก็จะเป็น รถกระเช้าที่เป็นชุด บูมติดตั้งอยู่บน รถบรรทุก นะครับ